ระวังปืนเขานะ
อ้อมขวาอ้อม
แฟดแฟดแฟด
ขวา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 
เขาลวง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 
อยู่เป็นกลุ่มหน่อยอยู่เป็นกลุ่มหน่อย
เข้ามาเข้ามาเข้ามารับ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 
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
โดนยิงเฉยโดนยิงเฉย
เล่นด้วยกันพี่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ยิงผมยิงผม
เขาตายตัวนะปืนเขาตายตัว
ลงมาลงไปลง
ปืนปืน
สามไปวันนี้วันนี้สามไปเลยวันนี้สามไปเลยวันนี้สามไปเลย
โดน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 ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อยได้ไหม
เบคอนเบคอนตัวนี้เบคอน
ไปไปไป
พี่เบนพี่เบน
เบคอนตัวนี้ปืนปืนตัวนี้ปืน ระวังหลังเด้อ
มันนี่มันนี่ไม้ไปเล่นวงไฟเลยมันนี่ไม่ต้องไปไล่ปืนไม้อะ
ได้ครับได้ครับ
เขาเกิดสองตัวนะเขาเกิดสองตัวรับรับสองตัวรับสองตัวมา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 
ไหนอะไหนอะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่กันก่อน
สองตัวนะดูดูดูเพื่อนด้วยดูเพื่อน
ไหนฝั่งไหนฝั่งไหนอีกคนนึงอะ
เอ๊ะเราอยู่ครับพี่
ข้างหลังวัดหน่อย
โอ้ยโดนยิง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 
โดนยิงนะโดนยิง
พี่กลุ่มหน่อยพี่กลุ่มหน่อยพี่
ชุบเพื่อนนะเขาชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อน
เล่นลูกไหนอะ
กลุ่มหน่อยพี่กลุ่มหน่อย
ไปไปไปต่อไปชุบก่อน
กลุ่มกันหน่อยกลุ่มกันหน่อย
เหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วเหลือ
หมดแล้ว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 
ชุบเพื่อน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 
บันนี่เก็บ
เก็บไปก่อน
เก็บไปเก็บไประวังเข้ามาอีก
เอา
ลูกม่วงครับพี่เหนียว
เก็บไปเก็บไปเก็บ
โอเคโอเค ถ้าเขามาให้ให้ถอนบอกนะ เหมือนเมื่อกี้เห็นหนูเป็นไม้กับพี่เบนสองคนนะคนอื่นมีดหมดเลย
ใช่
ได้ได้ดีแล้วไม่เป็นไรเล่นกัน
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
เราเรายืนเรายืนให้มันได้ก็พอ
ถามพี่เขาก่อนนะว่าให้หมอชุบหรือเปล่าอ่ะ เพราะหมอมารออ่ะ
ได้ครับ มันเอดีมันแพงขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่ถามถามพี่เขาก่อน
เขาเขาบอกให้ชุบได้เลยนะตัวนี้
ชุบชุบได้เลยใช่ไหม
เขาจบไปหรอ
ชุบเลยชุบเลยถ้างั้นชุบได้เลย
จะค่อยรอวงมันก่อนรอวงมันก่อน
วงก่อนนะ
ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับหนูช่วยชุบหนูช่วยชุบ